มาพบกับเกมที่คุณคุ้นเคย ในสมัยช่วงที่คุณยังเด็กหน่อยโย <laughs> โอเค วันนี้มาพบกับเกม ยิงแอปเปิลนะ <laughs> ลืมชื่อเกมนะแต่ได้ว่าก่อนนี่โคตรมันว่าอันดับแรกเราต้องสอยลูกแอปเปิลในบนหัวมันดูความแม่น หลังจากผ่านมาไม่รู้จะกี่ปี อืมเป็นไง
Hey, that was pretty good.
เฮ้ยสุดยอดเลยนายแม่งโคตรเจ๋ง เอาใหม่เอาใหม่สิ อืม
I bet you can't do that again.
โอ้ย สุดแม่งสุดยอดอ่ะแม่งนายแม่งสุดยอดเอาอีกทีทีโอ้ย I'm sorry I so sorry
That jerk.
<laughs> พอดีพอดีคนเราอ่ะมันก็ต้อง
Put that slingshot
โอ้ยบ่นเยอะแท้ล่ะเออมันก็ต้องผิดพลาดกันบ้างเนาะเออเย็นๆนะอ๋อวะเปลี่ยนอาวุธ
away yourself.
พี่ขอโชว์พลัง อืมเป็นไง
Hey,
โอ้ย
good shot.
นายนี่มันสุดยอดจริงๆนะมามือพระกรานเลยเนี่ยขออีกทีดิขออีกทีอืม โอ้ยฝีมือนายนี่มันฉกาจฉกรรจ์เหลือเกินเอ้ยเอ้ยโอ้ยพลาดโอ้ยเออเออ
I bet you can't do that again. Inbred bastard.
มันทำไมมึงยิงแบบนี้วะไอ้สันขวา
Feel my beer. You better aim with
มึงไปเอาอันอื่นมายิงเดี๋ยวนี้
seven.
โอ้โหเอาจริงจังวะอืมอืมสามห้าเจ็ดแมกนัมวะมาเคาะอืมอืม
I bet you can't do that again.
เอาจริง นะถ้าเป็นคนยืนตรงนั้นจริงนี่ก็เสียวหัวเหมือนกันนะอ่ะขออีกทีขอโดนๆหน่อยอุ้ยตาแตกตาแตก เบียร์ก็หมดเฮ้ยไอ้สองผมมันเห็นไหมเนี่ยตาฉันมันเข้าตาเนี่ยเห็นไหมแถมก็เบียร์ฉันด้วยเนี่ยเห็นไหมเออเออขอโทษผมขอโทษครับกราบขอโทษอุ้ย Rocket Launcher เอาจริงๆนะต่อให้ยิงโดนแอปเปิลนะพี่ก็ตายเปล่าวะอืมอืม
Daddy
เครื่องบินร่วงโอ้ยโคตรคิดถึงเลย
Again, huh?
ไอ้ขอแบบพลาดพลาดโอ้ย <laughs> I'm so sorry ขอโทษนะพอดีผมเล็งไปโดน
My brand new
เฮ้ยเมื่อกี้มันยิงรถอุลเปล่าวะเออ
shrapnel out of my ass.
<laughs> เกมสั้นๆนะวันนี้แต่
Don't go anywhere now.
hardcore
Hey, I'm talking.
เอาเนื้อไป
Try that again, huh?
อ๋อโอเค ก็อันนี้เกมแรกเนาะที่จริงยังไม่จบนะ เดี๋ยวมาเล่นเกมไปดีกว่า
Try that again, huh?
ไปกัน ถัดมาไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเนื้อเรื่องไม่ต้องการทั้งนั้น มาถึงก็ใส่เดี่ยวได้หมดมาสวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับหัวกะโหลกสุดจ้าบนะฮะมาพบกับการเลื่อยโยนแบบอืแปะอะไรก็ได้นะฮะวันนี้เราจะไปที่โต้รุ่งกันที่สาขา นครปฐมพูดไปเปื่อยเกมนี้ไม่มีไรเกมสบายๆทุกคนรู้จักอยู่แล้ว วันคืนโหดอันแสนเอ่อวันคืนโหดอันแสนคิดถึงนี่ดูนะอืออ่ะอ่ะอ่ะโทษโทษโทษอือติดเหลืองมะเนี่ยอืออือไม่สนใครหน้าไหนนั้นเลื่อยยับจังหวะนี้มาคิดถึงจริงเลยมาจำได้ว่าตอน <laughs> ตอนนั้นเล่นแบบว่าอันนี้น่าจะหัวแตกตึก มแล้วมันเป็นใครวะเฮ้ยอยู่ดีๆก็มาใส่หัวกะโหลกเดินไปเรื่อยก็ไปทั่วเนี่ยอาการมันเป็นยังไงไอ้สองอืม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 ฮัลโหลกายอ้าวจบด่านแรกไปแล้ว สวัสดีครับคุณตำเอ้ยแกเป็นใครอะ รู้ไหมว่าที่นี่เนี่ยเขา ไม่สนใครทั้งนั้นสอยล่วงหมด อืมพัดอืมเล่นหุ้นเล่นหุ้นผมไม่เล่นไม่ติดดอยมาเยอะแล้วไม่เล่น <laughs> โอเคไปต่อไปต่ออาด่านถัดไป ตึง อ้าว แล้วจบแล้วเหรอเฮ้ย อ๋อนี่ไงด่านสองเฮ้ยนี่ไงเริ่มด่านสองมีเลือดละอ่าถือปืนไปโบกตึกโอเคจัดไป นี่มา จังหวะอึ๊บอ่ะ เอ้ย อ๋อต้องอือเอ้ยแป๊บนึง อ๋อมีเลือดว่ะอีเขาเรียกว่าจังหวะชิงดีชิงเด่น อีเอาไงแล้ว ฝีมือพี่มันต่างกันมาสิบปีแล้วไอ้น้องเอ้ย เอ้ยเอาดิ อ๋อโอเคอุ้ย โอเคไปปุ๊บอืมเป็นไงปุ๊บปั๊บรับโชคเป็นไงกูแก่วะปุ๊บปั๊บรับโชค มาโอ้โหมันอีสองสองเดทว่ะ <laughs> จำได้ว่าตอนนั้นเรียกอีสองเดท อุ้ยอุ้ย มันต้องมันต้องไวจริงๆอ่ะ เนี่ยต้องแบบ <laughs> ปิงจริงไวปิงจริงไวจังเลย อืมเอาสิอันไง ปั๊บรับโชคมาขออีซองหน่อย เฮ้ยจำได้มันเก็บได้ไม่ใช่เหรอ เก็บอย่างไรเก็บอย่างไรอ่ะ อุ้ยอยากเก็บ อุ้ยอยากเก็บเก็บไม่ได้เหรอไม่ได้เอาไม่เอาโอ้โห เฮ้ยแล้วมันจะยังไง <laughs> มันชนะได้จริงเหรอวะ เราเล่นได้ขนาดนั้นเลยเหรอมาปุ๊บปั๊บรับโชคอึ๊บ มันไววะนี่เอาสิเอาสินี่เอาสิเอาสิ นี่เอาวะเฮ้ยลุ้นเหมือนกันนะเนี่ยไม่ได้เล่นนาน เอาสิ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 ไปถัดไป โอเค let's go พีมาอันนี้น่าจะ last shot แล้วปะ มา อันนี้น่าจะถึงท่านผู้บริหารนี่ไงสวัสดีครับ แกเป็นใครผมคือ กะโหลกน้อยคอยรักนะครับ โอ้ยเฮ้ยมันไม่ตายไม่ตายเฮ้ยแกต้องการอะไร ต้องการไส้ของแกอืม อืมอืม อ่ะจบจบ <laughs> คือความต้องการของคุณคืออะไรครับคุณต้องการแค่มาจ้วงไส้อ้วนนี้แล้วก็จบเกมแค่นี้ใช่ไหม <laughs> โอเคก็วันนี้เล่นสองเกมก็เล่นขำๆสนุกสนุกเล่นเกมผีมาเยอะแล้วขอขอขอใครเครียดบ้างก็ใครที่ชอบอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะ ไปละบ๊ายบายเจอกันใหม่เกมหน้าไปละ